C1 ได้จัดทำโครงการ 10 นาทีอ่านสนุก ร่วมมือกับโรงเรียนนำร่อง ได้แก่ โรงเรียนราชินีบน และโรงเรียนเตรียมบัณฑิต โดยมีนักเรียนกลุ่มทดลองระดับชั้นอนุบาลถึงประถมปลาย รวมทั้งสิ้นกว่า 500 คน โดยได้ดำเนินการดังนี้ โรงเรียนดำเนินการจัดมุมห้องสมุดหลังห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนอ่านหนังสือชุด 10 นาทีอ่านสนุก จัดกิจกรรมในช่วงชั่วโมงโฮมรูม จัดกิจกรรมครั้งละ 10 นาทีต่อเนื่อง 21 ครั้ง เพื่อให้ติดเป็นนิสัย อิงตามทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์ ดำเนินการวัดผลเชิงพฤติกรรม หลังจากดำเนินการจัดกิจกรรม 10 นาทีอ่านสนุกแล้ว เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับนักเรียนอย่างไรไปฟังกันค่ะ
พฤติกรรมของนักเรียนนะคะ คือเราจะเห็นเลยในช่วงแรกเนี่ยเด็กเขาก็ยังดูว่าเราให้เขาอ่านอะไร พอเขาเห็นเป็นนิทาน เริ่มจากดูรูปภาพ สีเริ่มน่าสนใจ ภาพน่าสนใจแล้วตัวหนังสือเนี่ยมันไม่เล็กเกินไป เราสังเกตดูวัน 2 วัน 3 วันบางคนที่เขามาทุกเช้าเขาก็หยิบโดยไม่ซ้ำเล่ม พอประมาณ 5-6 วันเนี่ยติดต่อกันเขาเริ่มที่จะแบบวิ่งมาหาเราก่อนเลยครูขาเริ่มยังคะแล้วหรือว่าครูขาต่อได้ไหมคะ10 นาทีน้อยไป ทีนี้กลางวันเนี่ยบางทีเขาวิ่งมาที่ห้องสมุดครูห้องสมุดเอ่ยเราเอ่ยก็จะถามกันเขาก็บอกว่าเด็กอ่ะเหมือนสถิติในการยืมหนังสือมากขึ้น เหมือนมายืมแบบอยากอ่าน อาจจะเล่มคล้ายๆกันนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่เขาสนใจในการอ่านมากขึ้น
ในช่วงแรกๆมันจะมีทั้งคนที่สนใจและไม่สนใจ นะครับแต่พอหลังๆเริ่มกลางๆสัปดาห์ที่2ที่3อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะสนใจทั้งหมด นะครับเขาจะเริ่มถามหา นะครับจะเริ่มถามหาจะเริ่มคุยกับเพื่อน จะเริ่มถามคุณครูว่าคุณครูคะถึงเวลาทำกิจกรรมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันเป็นการพัฒนาการในการอ่านที่ดี นะครับเพราะว่า เขามีเนื้อเรื่องที่เขาชอบอ่านแล้วมันไม่ยาวจนเกินไป
เริ่มแรกเลยเด็กระดับป.3 เนี่ยเขาชอบรูปเล่มก่อนไม่หนาเกินไปนะคะแล้วก็ ตัวการ์ตูนแล้วก็สีสันเนี่ยในการดึงดูดเขาก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่อง ทีนี้พอเขาเจอเนื้อเรื่องที่มันแบบ ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากและตัวหนังสือเนี่ยไม่เล็กเกินไป ก็ทุกอย่างมันรวมกันแล้วเขาก็เลยแบบสนุกอะค่ะสนุกที่มันคุณครูว่ามันเหมาะกับเด็กในวัยเนี้ยค่ะ
ชอบจะเป็นรูปภาพ รูปภาพนี่อันดับหนึ่งเลยครับเพราะว่ารูปภาพมันสวยงามและเหมาะกับเด็กเด็กเขาสามารถจินตนาการได้และสามารถเอาไปต่อยอดในการวาดภาพในวิชา ศิลปะได้ รองลงมาก็จะเป็นเนื้อเรื่อง นะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่มีการกระทบจิตใจครับคือเป็นเรื่องที่ดีแล้วเด็กก็จะแบบมีความสุข
ครูว่าดีขึ้นนะเพราะว่าเด็กอะยังไงอย่างน้อยอะเราได้หยอดทีละหน่อยในการส่งเสริมรักการอ่านเนี่ยเขาก็ทำให้นิสัยเขาอะรักการอ่านมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเวลาเขาเจอหนังสือในบทเรียนหรือว่าในวิชาอย่างเงี้ยมันทำให้เขา อ่านดีขึ้นอะ เขาเริ่มจากอ่านที่เขาสนใจก่อนในการอ่านหนังสือนะจากเท่าที่สอนมาเนี่ยถ้าเราไปใส่วิชาการเลยบางทีเขาไม่รับแต่ถ้าเขาเลือกอ่านในสิ่งที่เขาสนใจเขาพัฒนาในการอ่านของเขาฉะนั้นในการเรียนไม่ว่าวิชาไหนเขาก็จะมีความพยายามในการอ่านดีขึ้น
ดีขึ้นมากครับเพราะว่า มันจะเปรียบเทียบเห็นได้ชัดเลยว่าก่อนที่เรายังไม่เริ่มกิจกรรมเนี่ยนะครับเด็กบางส่วนมุ่งเล่นอย่างเดียวตอนเช้าบางคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนั่งเขียนนั่งอยู่ในมุมของตัวเองพอเรา ใช้กิจกรรมนี้เข้าไปนะครับมันทำให้เด็กเนี่ยได้อ่านเนื้อเรื่องได้พูดคุยกับเพื่อนนะครับพออ่านเสร็จปุ๊บเนื้อเรื่องมันสนุกแล้วเนี่ย เขามีจิตใจที่เบิกบานมีสมาธิเขาจะมีพฤติกรรมในการเรียนในคาบแรกเนี่ย เหมือนกันเกือบทุกห้องเลยก็คือ มีสมาธิ เรียนดีขึ้นเด็กบางคนที่อ่านยังไม่คล่องเนี่ยเขาจะอ่านคล่องขึ้นซึ่งมันเป็นประโยชน์มากๆต่อเด็กเลยครับ
หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการก็ต้องบอกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าง ชัดเจนนะคะอาจจะไม่ได้กับนักเรียนทุกคนแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่านักเรียนเนี่ยมีสมาธิกับการอ่านหนังสือมากขึ้นแล้วนักเรียนเองก็มีความสนุกนะคะกับการเรียนมากขึ้นเพราะว่าพอเขาอ่านได้เขาเขียนได้เขาก็สามารถเรียนรู้วิชาต่างๆได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ มีความอยากจะมาโรงเรียนแต่เช้าเพื่อได้มีโอกาสอ่านหนังสือที่ตัวเองสนใจ นะคะ
สนุกค่ะ คือเราได้รู้อะไรมากขึ้นจากหนังสือนี้ค่ะ ชอบภาพที่สวยงามค่ะ แล้วก็มีข้อคิดที่ดี เรื่องช้างน้อยรักแม่จังค่ะ คือในเนื้อเรื่องคือบอกถึงว่าแม่เนี่ยรักลูกที่แม่เนี่ย พูดบอกว่าตักเตือนคือแม่รักแม่ไม่ได้แบบว่ามาดุเพราะว่าแม่ไม่รักลูกค่ะ
หนูชอบตรงตัวละครค่ะ เพราะน่ารักมากๆเลยค่ะ
ก็สนุกค่ะรู้สึกว่าภาพสวยมากๆตอนแรกก็มีเบื่อๆบ้างแต่ว่าพออ่านไปเรื่อยๆก็สนุกมากๆเลยค่ะ ชอบตรงรูปค่ะรู้สึกว่ารูปน่ารักมากๆเลยค่ะ
หนูลองอ่านแล้วหนูได้คำศัพท์ภาษาไทยเพิ่มขึ้นนะคะ
หนูรู้สึกว่าเป็นการกระตุ้นการอ่านแล้วพอเราได้อ่านไปเรื่อยๆก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากอ่านหนังสือมากขึ้นพอใกล้ๆสอบก็เรารู้สึกว่าการอ่านมันสนุกก็ทำให้คะแนนอะไรหลายๆเรื่องทำได้ดีมากขึ้นค่ะ
สรุปผลการติดตามกิจกรรม 10 นาทีอ่านสนุกของนักเรียนในโรงเรียนนำร่อง เมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลจากหนังสือ 10 นาทีมหัศจรรย์ยามเช้าสร้างลูกรักการอ่าน ที่ทำการทดลองกับเด็กๆในเกาหลี สรุปผลได้ดังนี้ เด็กๆมีความสุขกับการอ่านมากขึ้น มีทักษะการอ่านและการเขียนดีขึ้น สมองตื่นตัวพร้อมรับความรู้และมีสมาธิกับการเรียนดีขึ้น มีเพื่อนนักอ่าน เกิดการพูดคุยเกี่ยวกับหนังสือที่ชอบ และในบางกลุ่มมีผลการเรียนที่ดีขึ้น เด็กที่ได้อ่านหนังสือสนุกทุกเช้าจะอารมณ์ดี สมองแจ่มใส เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดีไปตลอดวัน มาเปิดกล่องพบความสนุกและความมหัศจรรย์ของการอ่านไปกับหนังสือชุด 10 นาทีอ่านสนุก